สวัสดีครับ คุณเลาะหิมครับพี่น้อง พ้อกันตอนเช้าๆครับมื้อนี้ ไปหาเห็ดคือเก่าแล้วครับ บรรยากาศก็โอ้ยครึ้มฟ้าครึ้มฝนยันฝนตกห่ำอยู่ครับ เดี๋ยวสิ กำลังสิลงท่าครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นวันหยุดครับลูกสาว ลูกสาวก็มาแต่หยุดเรียนกะ หยุดเรียนก็ถือโอกาสเช้านี้ก็สิไปหาเห็ดนำแล้วก็พุ่นครับแม่บ้าน แม่บ้านกำลังถ่าย โทรศัพท์ลงหยังก็บ่รู้แหละครับ ก็สิไปหาเห็ดพุ่นละครับพี่น้อง พ้อกันอยู่ป่าเห็ดครับ บรรยากาศระหว่างทางไปหาเห็ดครับ ครับ ขี่เรือเลาะ ขี่เรือเลาะริมสงครามนี่นะครับไปครับ อีกจักหน่อยอีกบ่โดนก็ถึงที่หมายครับพี่น้อง บรรยากาศครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนเลยครับพี่น้องครับ โอ้ยย่านบ่ ย่านบ่นั้นดอกย่านบ่ฝนตกห่ำอยู่ดอกครับ นี่จังใดครับแม่บ้านเพิ่นอยากไปเนาะครับลูกสาวอยากไปกับ คนเราหิมครับ พักบ่ได้ครับ ขึ้นมาก็หาโดนเติบครับพี่น้อง เพราะว่าเห็ดมันจากวายไปแล้ว มา ที่บอกก่อนดอกเห็ดนี่ ดอกงามเลยครับพี่น้อง เฮ้ย มึงนี่ เออคักคัก เออข่าวจากภาค เออ ได้แล้ว มามาครับพี่น้องครับ เก็บเห็ดในกันเด้อ ได้มุ่นป่าได้ไอ้น้องเอ้ย แต่ว่าก็อยากบานไปเลยเนาะ บานก็เอาเด้ช่วงนี้มัน มันมันอยากวายเบิดเลยนะ เห็ด เห็ดอยากวายเบิดแล้ว ก็ก็ยังพอได้เก็บอยู่ดอกครับ พอหมูเลยครับพี่น้อง พอหมูเห็ดแล้วแต่ว่ากับบาน เทิงบานเทิงสูงมีบัด
มองเก็บเห็ดกัน
อืม โอ้
อือ
เห็นไหม
ได้กระตา
โอ้เข้ามาสิเลยจ้ะ เป็นตาซี่
กระบาลบานหั่นเลยบานแน่จุ่มๆหน่อย
บานแข็ง
มาเลยเข้ามาอยู่นี่
ก็จะเตาอยู่ดิ
เอากระบาลมันก็มัน เดี๋ยวที่เห็น <laughs> ดีว่าจังไดเนาะ
ก็เห็นโมจูมอยู่แต่ว่าไม่จักดอกบุชิดนี่แหละก็บอกว่าเข้าไปเอา
คือบ่เอาสัตว์
ยังบ่เข้าไปอ้ามันขึ้นง้อมันอยู่ในเงาไผ่เห็นไหม
อืม
หาง
อืม
เด็ดเด็ดเอาเลย
หางลากเลยครับ เก็บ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  ตัวใดเอาได้เอาได้ก็เอาเด้อ
เก็บอยู่นี่เลยจ้ะ
เอาได้ก็เอาเอาบ่ได้ก็ปล่อย ปล่อยให้มันเน่าเนาะให้มันเป็นเชื้อปีต่อไป
ตัวเปื่อยตัว
โอ้ได้
สุดยอดเลยครับพี่น้องครับ หมู่นี้ก็ขั้นเอาเบิดสุดดอกกันหน่อยกระต่านี่ติ่มมาแล้ว ไอ้น้อง โพนปวกไหม เห็ดปวกออกตามโพนนี่แหละครับ เบิ่งดูโพนปวกโพนนี่ประมาณจากสองเมตรกว่าเลยความสูงนะ นี่มันก็สิออกตามหิมนี่แหละครับตามตามขอบเนาะ ตามตีนโน่นนี่แหละ เบิ่งนี่ความสูงของโพน ลองเบิ่งกันมองกันเห็ดออกคนละจักหมอบจักคาน
ซื้อแบบพี่โตหลายแล้วนะ
ลุยขนาด ไม่ออก
ไม่ส่งบ่
ไม่ออกคำลุยขนาดเลย
ก็ได้เด้อ
พูดข้างพูดกับโอ้ย ออก อ้อมกอไผ่ก่อนนี่แหละครับพี่น้อง
นี่ทีละโอ้โหจุ่มนะจุ่มนะ
เบิ่งผลงานใกล้สิเต็มกระตาแล้วครับ ผลงานถูกดอ น้องเอ้ย กระดอกเทิงบานเทิงจูนเนาะ
ที่มันอยู่นี่นะนี่นะ ที่ที่มันอยู่ที่เดิมนี่เลยที่
มา สิพาไปเบิ่ง ลูกสาวกำลังม่น กำลังม่นไปเอา
ท่านอายุปลายนี่จ้ะ
ไปเอาเห็ด
ตรงตรงต้นเออ
โอ้ยกำลังพุดขึ้นจาก ไอ้ขี้ดินเลย
เนี่ย คืนมามันก็ที่นั่งตายอยู่ไหนวะนี่เลย
ก็ มัน มันคือกินบ่ได้
เข้าไปได้หมอฮะ
นี่ก็เลย
กูได้เข้ามาออกแล้วก็ได้เข้ามานี่เหลือเลยท้อง หัวมันสีนะ ไกลๆนะเก็บเอาเม็ดใกล้
นี่เฮ็ดถือตัวเป็นสิแหละ เฮ็ดน้อย
โอ้
แล้วเอาไม้ดีดหูเหี้ยขนาดเหมือนเหมือนมี อันหูแล้วมาดูมันจะดีดก็ไม่ดีดแน่นครับแน่เลย
ผลงานครับโอ้ยอันนี้ก็ใกล้สิเต็มกระตาแล้ว น้องมันจะดอกจุ่มๆเนาะ
ดอกจุ่มๆเพิ่นน่ะ เพราะว่าเฮ็ดมันจูมก็สั่งของข้าง
มาเบิ่งเฮ็ดหมู่นี้ครับมาบ่ทันครับพี่น้อง
ถามได้ย่อ
หม้ออีลงตาใส่นะ
เบิ่งดูครับไอ้น้องพูดอะ มันบานเบิดแล้ว
ที่หลงมีบ่
ก็ ไผสิอันนั้นก็พ่อได้อยู่ดอกครับ แต่เห็ด เห็ดปวกเลยน้อง เห็ดปวกเท่า
ไปปันพักเหลา หมูเขา โอ้โห เห็นเขารอดที่ไหน
จะฟังยังบ่ได้เลย
กำลังพ้นขี้ดินเลย จุ๋มจุ๋ม
พูดอะแม่นางไอ้จุ๊บจูมาแล้ว
มันบ่หลาย
โอ้ม่วนเอากลางกอไผ่พุ่น หมูนี่ พี่น้องเอ้ยโอ้มันออกหกอีหลีได้ เห็นกองก้นกูจูดอยู่
โอ้ย ก็คือจิ้มบ่ได้บ่เชื่อ ดูก็เลยหักหู
เออ
เอ้ยกำลัง พ้นดินเนาะ กำลังพ้นดินครับพี่น้อง ได้อยู่ได้ ได้เป็น โอ้หลายสิบดอกอยู่ครับแต่ว่ามันมีแต่ดอกน้อยๆดอกมันยังบ่ใหญ่เนาะ
เดี๋ยวกล้องมันสิซึ้ง เดี๋ยว มันเป็นเฮ็ดเดี๋ยวอันนี้
แม่น โอ้ยก็บ่เอาแล้วมันสากะเกิดเนาะ
เอาออกพ่อพ่อคือจี้หมดแล้ว
นี่นะ นี่เอา
พูนพูน ทางใต้พุ่นวะสิไปม่วนม่วนเอาเด้อทางใต้เด้อบาดนี้เด้อ เฮ้ย
โอ้ย
คลิปให้นับกันครับพี่น้องครับ พอหมูเฮ็ดแล้ว อืม
เศร้าเราอยู่
อืมผลงาน หาเห็ด เช้านี้เนาะ ได้อยู่ได้พี่น้องเอ้ย ได้หลายอยู่ครับ
น้ำพันเด้อสะ
พี่อันนี้ก็ได้เต็มกระตาพอดีครับ ดอกบานดอกจุ่ม ผสมผสานกันไปเนาะ
จนบานวาน
อันนี้ก็ได้มีแต่เห็ดปวกตับ
ขวดนี่มันจังได
ดอกใหญ่ๆครับพี่น้อง
น้ำมันคือจังถือถือกินคือคือกินน้ำมัน
อุ้ย
กูเอาข้ามันบ่เปื่อยกูหันเรือกระซ่า
มัน มันสู้คนครับพุ่นพุ่นผู้เพิ่นมานก้อนหมู่พุ่น กำลังลงทา ระวังระวังทามันมันลื่น
เพื่อเพื่อเพื่อเจ้าเฮ็ดนี่โซ่ยันทีมเบิ้ลนะหมอ หมอเบิดสองตัว
เปิดพี่น้องพี่น้อง
หมอถือเสื้อส่งไปมีแม่มา
งามขนาด
เบิดส่งสองตัวแล้วหมอ
ไปไหม
พูดอ่ะ
เหือมึงแม่ เหือมันยังแรมอยู่นี่
หมานสู้คนครับมือนี้
เอาเหือมันยังแรมอยู่นี่
ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมครับ เข้ามารับชมแล้วก็กด
ตอนเกียงนะท่ายเอาเขาอยู่
ไลค์กดซับสไครบ์ให้เด้อครับคอมเมนต์มาพูดจากันครับ ไปแล้วครับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ
โอเคน้อย